อ่าได้กินข้าวเหมาเดินปืนอีกแล้ววันนี้ผมมีเกมที่อยากเล่าให้ฟังครับ มันเป็นเกม Extraction Shooter ที่ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จแบบยังไม่เสร็จจริงๆ ด้วยความที่ช่วงนี้ผมรอเกมอยู่เกมหนึ่งครับ ซึ่งมันเลื่อน แล้วมันเลื่อนแบบน่าเจ็บใจอ่ะพรุ่งนี้มันจะเปิดให้เล่นแล้วเลื่อน แต่พอมันเลื่อนแล้วก็เลยได้กลายมาเป็นคลิปนี้แทน เอาล่ะ โดยเกมที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็น INCURSION RED RIVER ครับ สไตล์จะคล้ายๆกับ TARKOV แต่ว่าเป็นแบบ PVE ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ใช่แล้วครับ PVE เราจะต้องสู้กับบอทไปพร้อมๆกับเพื่อนของเรา หรือจะโซโล่ก็ได้ เพราะคลิปนี้ผมก็โซโล่ แต่ก่อนที่จะไปเหลากันต่อ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ และไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีเกมนี้แต่อย่างใด เพียงแค่ไปเล่นมาแล้ว เจออะไรมาบ้าง ก็หยิบก็ยกมาเล่าให้ฟังตามความรู้สึกของผมคนเดียวเท่านั้น แต่ถ้าใครคิดเห็นต่างยังไงก็แสดงความคิดเห็นแชร์กันได้ตามปกตินั่นแหละครับ กลับมาต่อกันที่งานภาพครับ ค่อนข้างดูดีเลย ป่าเปิดลำธงลำธารสวยใช้ได้ แต่ผมมีความรู้สึกว่าใน Hideout เนี่ยเหมือนมันจะสวยกว่าแบบด่านข้างนอกหรือเปล่า อันนี้คือผมรู้สึกของผมคนเดียวนะ โดยเจ้าเกมนี้ครับผมมันจะส่งให้เราเนี่ยไปทำภารกิจต่างๆ ที่เราเลือกรับไว้ก่อนที่เราจะลงยังพื้นที่ สู้กับบอทระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เคลียร์เสร็จก็ออกจากจุดออก โดยจุดออกก็จะออกได้หลายทาง บางจุดเนี่ยมันก็จะมีเวลานับถอยหลังก่อนที่ทางออกนั้นจะเปิดถึงจะออกได้ ขนาดของตัว map ไม่ได้ใหญ่มาก และบางจุดที่เราเกิดเนี่ยเผลอๆบางทีแม่งมีหลังศัตรูเลยนะ และตรงที่สู้กับบอทเนี่ยครับน่าสนใจ บอทมันไม่ได้ฉลาด แต่ก็ยิงคม และยังเหมือนจะพยายามกดดันผู้เล่นตลอดเวลาด้วย คือจะพูดยังไงอะแบบบอทมันจะยืนให้เรายิงอะมันก็ปล่อยให้เรายิงเลยเว้ย แต่บอทมันจะคมเนี่ยมันก็คมคม เผลอแป๊บๆเนี่ยหงายครับในส่วนของการกดดันผู้เล่นนะครับมันก็จะเป็นแบบโถม ถ้าในละแวกนั้นมีบอทหลายตัวอยู่ด้วยนะ มันก็จะดันเข้ามาในตำแหน่งที่เราอยู่ครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ไอ้ที่บอกว่าโถมเนี่ยมันก็ดันเข้ามาใกล้เรื่อยๆนั่นแหละ แต่ถ้าเรายิงแล้วเราหลบยิงแล้วเราถอยก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับทำให้การเก็บพวกมันเนี่ยง่ายขึ้นไปอีกด้วยซ้ำเวลามันกดดันผู้เล่นเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าพอมันเป็น PVE แล้วเนี่ยอยากจะให้บอทเนี่ยมันเยอะกว่านี้ครับในแต่ละโซน เพราะว่าฝีมือของบอทเนี่ยสู้ Gray Zone ไม่ได้ครับ Gray Zone นี่ของแท้พระเจ้าจุติพร้อมกับ Assault Rifle ยิงคมๆ แต่เกม Incursion ครับทางนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวเกมอยู่ในระหว่างการพัฒนา แต่ความรู้สึกผมจริงๆนะผมอยากให้ไอ้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็น demo ซะมากกว่า ระบบหลายๆอย่างเหมือนรอการพัฒนาเยอะไปหน่อย อย่างข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยก็ไม่มี และในส่วนของระเบิดก็ยังไม่มีเข้ามานอกจากที่พูดแล้วนะครับ ตัว map ที่ผมเล่นเนี่ยยังเห็นแค่ map เดียว ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มมาอีกตอนไหน ภารกิจก็บอกแค่ location เดียวแค่ map เดียวเท่านั้น นั่นแหละ ยังไงผมก็ยังอยากให้เกมเนี้ยมันยังอยู่ในช่วงของ demo ก่อน และให้ผู้เล่นน่ะช่วยกัน feedback มากกว่าครับ ถึงผมจะบ่นไปบ้างครับ แต่ผมก็เอาใจช่วยผู้พัฒนาสุดๆครับ รู้สึกได้เลยว่าแบบทรงมาดีแอนิเมชันเท่าที่มีในตอนนี้ก็ดูใส่ใจเอามากๆ ไม่ก๊องแก๊งเลย ปืนสวย custom ปืนได้เข้าใจง่าย แต่ผมเคยเล่นทั้ง TARKOV Arena Gray Zone มาบ้างแล้วไง ก็เลยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเกี่ยวกับการแต่งปืน เข้าใจได้ในทันทีครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจ recoil มันมีน้ำหนักแบบกำลังดีอ่ะกำลังสนุกอ่ะไม่นิ่มไปไม่ดีดไปคุมง่าย แต่อันนี้ก็อยู่ที่ของแต่งด้วย แล้วก็ประเภทของตัวปืนครับ อีกเรื่องที่ผมมองว่าดีนั่นก็คือคลังครับ โดยตามที่ผมเข้าใจเนี่ยมันก็จะมีคลังรวมอยู่คลังหนึ่งแล้วมันก็จะมีคลังแยกออกมาให้เราอีกเป็นคลังปืนคลังยาคลังกระสุนอะไรประมาณนั้นครับอันนี้ถือว่าดีแล้วถ้าของที่เราหามาได้จากใน raid เนี่ยมันจะรกก็ให้ไปรกอยู่ที่คลังรวมครับและภายใน hideout ของเราเนี่ยจุดที่เราใช้งานบ่อยที่สุดก็จะเป็นคอมพิวเตอร์รวมทุกอย่างไว้ที่นั่นหมดแล้วซื้อกระสุนของแต่งปืนภารกิจต่างๆนานาอยู่ที่นั่นหมดเลยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเล่าหน้างานให้ฟังอีกทีครับว่าผมไปเจออะไรมาบ้างพอเข้าเกมมานะครับสิ่งแรกที่ผมหงุดหงิดเลยก็คือดนตรี แม่งจะหลอนไปไหนแม่งอย่างกับเกมผีแล้วตัวเกมเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรมากครับที่ผู้เล่นเข้ามาใน hideout ส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ปล่อยเลยผมก็ทำการเดินดูรอบๆ hideout ครับส่วนที่ผมมุ่งตรงไปเลยก็คือคลังเก็บของครับ
อืมทำไมเป็นดินน้ำมันอย่างนี้วะออกมาละมาละ
ทีนี้ตรงไปตรงคอมพิวเตอร์ครับเตรียมตัวลงภารกิจแรกกันตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจว่าจะขน quest ไปทำทีเดียวให้หมดเลยนะเพราะมันมีแค่ด่านเดียวใช่ไหมล่ะแต่มันทำไม่ได้มันทำได้แค่ทีภารกิจเท่านั้นครับก็เลือกรับ quest เสร็จสรรพก็เข้าหัวข้อ Deploy ครับพอกดเข้ามาแล้วเราจะเข้าสู่ล็อบบี้หน้าตาเหมือนคนเพิ่งเติมมา ห้องนี้เหมือนจะเป็นแบบห้องเชิญเพื่อนนะแต่ผมโซโล่ไงก็กด ready แล้วเริ่มภารกิจในครั้งแรกกันเลย เข้ามาในตัวเกมแล้วก็ว้าวอยู่พอสมควรครับภาพอาจจะไม่ได้สวยเท่า TARKOV แต่เท่านี้ก็ถือว่าสวยมากๆแล้วและไอ้กล่องลังด้านหน้าเนี่ยมันคือไอเทม quest ซึ่งผมรับภารกิจแจมมามันจะมีไอเทมให้เราเนี่ยเก็บเข้ากระเป๋าเพื่อไปทำภารกิจในตัว map กันครับแต่ก่อนจะไปทำภารกิจผมก็ทำการกดปุ่มมั่วเลยมันไม่ได้บอกไม่ได้สอนแต่แรกไงแต่ถึงจะสอนก็นั่นแหละไม่มีประโยชน์กับผมหรอกผมก็ skip อยู่ดีไม่มีอ่ะดีแล้วก็ไล่กดเองครับมั่วอยู่นานก็ตัดสินใจเดินเข้าพื้นที่กันต่อจนมาถึงเหมือนกับแบบโรงเก็บรถถังอะประมาณนั้นก็ได้ยินเสียงเท้าครับที่ไม่ใช่เท้าของผมแทรกเข้าไป
โอ้ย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  ที่กูจากไหนวะ ใช่ชิดไอ้เหี้ยชิดชิดกูแล้ว
น้ำหนัก recoil ดีใช้ได้นี่ปืนยังไม่ได้แต่งนะถ้ามีน้ำหนักแบบนี้ตอนแต่งน่าจะคุมปืนสนุกครับมันก็ดีดแหละแต่มันก็ไม่ได้ดีดจนเวอร์
กูไม่เห็นเฉยๆเอ้ยแล้วแล้วยาล่ะไม่ได้ดูเรื่องยามาด้วยกู นี่หมดฮะไอ้บอด hard เหรอวะเนี่ยยิงกูโดนสักนัดยังเนี่ย
ยาวครับแบบนี้เคลียร์กันยาวๆแน่ๆแต่ผมก็รู้สึกว่าบอทมันไม่คมนะนี่ขนาดโหมด hard
อุ้ย ไอ้ ไม่ ไอ้บอด hard เหรอวะเนี่ยยิงกูโดนสักนัดยัง
ไอ้ชิ <laughs> เข้าเบ้าตาอย่าพลาดเชียวแตกกลับมาจัดข้าวจัดของครับเล่นเซตเดิมกันก่อนยังไม่อยากลงทุนมากและก่อนในเกมนี้เหมือนจะยังแบบไม่มีแบบเกาะเพียวๆอ่ะผมเห็นแต่เกาะพร้อมหลีกแต่เดี๋ยวต้องไปรอดูค่า rep อีกทีนึงครับว่าพอมันสูงๆแล้วเนี่ยมันจะมีแยกให้เราไหมก็จัดเกียร์หลักๆครับเสร็จแล้วก็วิ่งไปดูยาว่ามีอะไรให้ใช้บ้างแต่พอผมเข้าไปในคอมไปดูในหัวข้อของยาแล้วปรากฏว่ามันก็มีแค่อะดรีนาลีนกับ painkiller นะผมก็งงๆไม่มียาเพิ่มเลือดเหรอวะหรือว่าเกมนี้มันจะ gen เลือดขึ้นมาเองเมื่อเราโดนทำ damage หรือแท้จริงแล้วไอ้ painkiller นี่แหละคือยารักษา ก็กดไปกดเสร็จของก็จะไปอยู่ที่คลังรวมครับก็วิ่งกลับไปที่คลังเอายายัดใส่ตัวแล้วก็ออกเดินทางกันอีกรอบครับ
เหี้ยตัวละคร
เข้ามาใน map รอบนี้ผมเปิดแผนที่เจอสัญลักษณ์แล้วน่าจะต้องไปวางตามจุดที่มันขึ้นบนแผนที่ไอ้ตรงนี้ก็ดีครับหน้าจอแม่งไม่รกถ้ารกก็ให้ไปรกอยู่ในแท็บเล็ตอันนี้คือผมชอบเลยหน้าจอมันสะอาดดี
เรารู้แล้ว อันเนี้ย ต้องระมัดระวัง จริงๆเราฟาร์มตรงนี้ได้ด้วยไหม The fuck มึงให้กูเกิดที่ฐานโจร
จะอบอุ่นไปไหนนะจุดเกิดแล้วผมแม่งลืม full auto ด้วยดีนะไม่ตายอย่าพลาดเลยไม่งั้นเสียเวลาวิ่งใหม่อีกแต่ไหนๆก็ไหนๆครับเคลียร์แล้วก็ลองเดินฟาร์มในโกดังนี้ดูสักหน่อยครับพอ loot เสร็จก็กลับไป loot ไอตัวที่โดนเก็บก่อนหน้านี้แม่งถือ เอ็ม โฟร์ เว้ยพุทโธพุทธังรอดตัวไปกูและเกาะแม่งศูนย์ทับร้อยเอาเกาะไปไม่ได้ปืนก็เช่นเดียวกันไม่รู้ว่าทำไมผมเลยโยน
พอยเลย แตก
เอ เค ทิ้งแม่งเลยแล้วก็หยิบ เอ็ม โฟร์ พร้อม dot ของมันขึ้นมาเล่น
มันก็ทิ้งไปเลยแล้วกัน อืม บิดของเหมือน TARKOV เป๊ะ โอเค ชิปหายแล้ว
มันบังอ่ะ dot อ่ะอุตส่าห์ได้ เอ เค แต่งมาก็ต้องถอด dot ออกครับแล้วก็ลอง test ยิงดู
ดอกแบบนี้ยิงไงวะเนี่ย โอเค มันตรงไหมวะ ขอ test หน่อยดิ อ่ะ โอเค ตรง
เดินไหลต่อมาเรื่อยๆจนถึงทางเข้าที่ผมจะต้องไปทำภารกิจแล้ว
ภาพก็สวยใช้ได้อะเนี่ย หืมหืม มันมี stealth kill ไหมวะเนี่ย ถ้าเกมมันจะออก มันพูดอะไร Surprise motherfucker จริงๆ น่าเข้าไปข้างในก่อน แล้วค่อยยิง
เสียดายบอทมันไม่ได้แบบ
ยอด
เดินหาผู้เล่นอะถ้ามันแบบจับเสียงผู้เล่นได้แล้วมัน
บอทมันจะรู้ไหม
active กับเสียงเท้าผู้เล่นอะไรอย่างงี้นะน่าจะ work
โอเค
น่าจะเคลียร์หมดแล้วแถวนี้มันต้องหมดแล้วนะอย่ามากันอีกนะให้เวลากู loot บ้าง พอผมเริ่ม loot ไปจนเจอกระเป๋าใหญ่ครับก็ย้ายสิครับรออะไรโยกของในกระเป๋าให้หมดและที่น่าสนใจเลยก็คือเราสามารถถอด handguard ได้เว้ยจากตัวปืนออกได้เลยนะ
อย่าบอกว่าดึง handguard ออกมาได้ โอ้ my god จะให้กูประกอบปืนกันในนี้เลยฮะ
ปกตินะถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ย มันจะถอดได้เป็นบางส่วนเว้ยแต่เกมนี้คือถอด handguard ได้อย่างกับเปิดฝาปีโป้
ขอเห็ดเก็บ handguard ไว้เล่นหน่อยเดี๋ยววะ
ไม่มีใช้ก็ถอดแม่งให้หมดอะอะไรที่มันไม่ใช่ของเดิมดึงดึงออกมาจากนั้นก็วิ่งไปแปะแจมครับเข้าตัวตึกครับมันมีไอคอนให้เราวางแจมตัวแรกก็วางไปจากนั้นก็ไล่ดูครับว่าในเนี้ยมันมีอะไรให้เราฟาร์มกันบ้างก็ไม่มีรวมถึงชั้นสองด้วยถ้างั้นออกไปวางจุดต่อไปกัน
ทีนี้ก็คือข้ามหินมีชุดบ้าน โอเค มีบ้านหกหลังด้านหน้า อุ้ย อันตรายอะนี่อันตราย เหมือนได้ยินเสียงคน โอเค มีกระสุน เอ็ม โฟร์ ไหม เอ็ม พี ห้า เอ้า เอ็ม พี ห้า เอามาได้
โอเค ถ้าแบบนี้หมายความว่าปืนสำรองอาจจะไม่สามารถถือ เอ อาร์ ได้ครับ ก็น่าจะถือได้แค่พวก เอส เอ็ม จี ก็ยึดตามนี้ไปก่อน ค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวระบบเกมกันต่อไป
เหี้ยเอ้ย
ปัญหาตอนนี้คือผมไปรัวตรงทางเข้าอ่ะ หนักหน่วงเกิน กระสุนแม่งไม่พอใช้ ไอ้ผมเลยโยนปืน เอ็ม โฟร์ ทิ้ง มันก็ยังไงยังไงอยู่ เพราะราคามันต้องแพงกว่า เอ เค อยู่แล้ว หวงของว่างั้นเถอะ ก็หวังไว้ว่ามันจะมีบอทสักตัวที่ถือ เอ็ม โฟร์ ครับ แต่ก็ไม่ ฉะนั้น <laughs> ก็เดินหน้ากันต่อ ไอ้จุดที่ผมวางแจมอยู่เนี่ยไม่ได้ไกล พอเดินเข้าไปในตึกนะครับ ก็มีของให้ loot นิดหน่อย แต่ก็ไม่รู้ราคาของมันนะว่ามันราคาเท่าไหร่ ก็หยิบๆไปก่อน กระเป๋าใหญ่อยู่แล้ว แล้วจากนั้นผมก็เดินวนฟาร์มเพื่อหาจุดวาง แต่ก็ไม่เจอ สรุปสุดท้าย ไอ้ที่วางแจมเนี่ยมันอยู่บนหอเลย
อ๋อนี่ไงแม่งเอ้ย โอเค
ไม่มีอะไรแล้ว เดินออกกันครับ ไอ้ตรงเดินออกเนี่ยก็เดินออกแบบทื่อๆเลย แล้วก็เวลานับถอยหลังจบภารกิจกันในรอบนี้
เออ โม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 
กลับมา hideout กันแล้ว ผมก็ตรงไปที่คอมพิวเตอร์เลย ไปดูว่ารางวัลเนี่ยมันเข้าทางจดหมายไหม
อ่าอ๋อทำภารกิจเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเมลมาโอเคเหมือนเป๊ะ
จากนั้นไอ้ปืนของผม เอ็ม โฟร์ ตอนเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องศูนย์เล็งใช่ปะว่าจะเปลี่ยนให้มันยิงง่ายขึ้นสักหน่อยครับ แต่ความที่ค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่พ้นหนึ่งเลย ซื้ออะไรตลาดไม่ค่อยได้ ก็เลยตัดใจเรื่องนี้ไป เอาข้าวเอาของเนี่ยโยนเข้าคลัง ให้มันสุมๆกันอยู่ตรงนั้นแหละ ค่อยหาเวลามาจัดอีกที จากนั้นเพื่อความต่อเนื่องลุยกันต่อครับ
ยู โอเค
ภารกิจครั้งนี้ครับให้ผมไปแปะบั๊กซึ่งจุดวางเนี่ยอยู่ไม่ไกล และจะเห็นได้ว่าฟ้ามันเริ่มแดงๆ เหมือนจะมืดแล้วอะและจุดที่ผมเกิดเนี่ยเสียงบอดแม่งเหมือนอยู่ สองสามเก้า ข้างหน้านี่เอง
มึงเดินกันข้างหน้ากูเลยปะเนี่ยออกขวาไปหน่อย อุ้ย อุ้ย เชี่ยบอทมันมันโง่จังวะ ผิดกับตอนที่แม่งยิงกูตาแรกอะ
เนี่ยบอท <laughs> มันจะไม่เอาอะไรเลย มันก็ไม่เอาอะไรเลยนะ แซ่บๆไปแล้วกัน เดินต่อไปครับ ไปดูไอ้ตัวแรกที่เป่าเข้าหัว หมวกมันเละไปแล้ว และยังสงสัยต่อว่าสามารถเอาไปซ่อมได้ไหม ก็ตั้งใจว่าจะเอาหมวกเน่าๆเนี่ยแบกขึ้นเป้ครับ เอากลับไป hideout เผื่อว่ามันจะมีฟังก์ชันให้เราได้ซ่อมหมวกกัน จะได้มีหมวกดีๆใช้ แล้วผมก็เดินชมนกชนไม้ไปเรื่อยครับ ภาพแม่งสวยดีจริงๆ
อุ้ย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 เดี๋ยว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  เชี่ย โอเคเห็นแล้ว อย่าบอกว่าโดน มีสองตัว
ไม่ประมาทครับ ตอนนี้เสียเปรียบทั้งจำนวนและก็ความมืด ยังไงบอทมันก็ตาทิพย์อยู่แล้วใช่ปะ หวังว่ามันจะไม่เดินเข้าป่ากันอีกนะ ถ้าเข้าไปนี่จบเลย มองอะไรไม่เห็นแล้วเวลาเนี้ย
บอดมันคมนะ ประมาทไม่ได้นะไอ้ เฮ้ย บอดมันโอบว่ะ บอดมันเป็นว่ะ เชี่ยแต่บอดมันโง่
นี่แหละครับที่ผมพูดในช่วงต้นคลิป เอาจริงๆนะ ถ้าบอทมันจะเล่นโอบหรือว่ายิงจากระยะที่มันอยู่อ่ะ ไม่ต้องดันเข้ามาหาเราให้เรายิงง่ายๆนะ เกมนี้มันจะเดือดขึ้นไปอีกเลย หวังไว้มากๆครับว่า patch หน้าเนี่ยมันจะทำให้บอทเนี่ยฉลาดขึ้นกว่านี้สักหน่อยครับ ตัวถัดมาเปิดกระเป๋าเจอของ สี่ ช่อง สอง อันเลย ดูแพงมากๆ ดึงๆมาก่อน แล้วก็ เอ็ม พี ห้า ที่เป็นตัวพร้อมเก็บเสียงก็ยัดใส่กระเป๋า แต่บรรยากาศตอนนี้ครับมันมืดแบบมองยากมากๆ และยังได้ยินเสียงเท้าเพิ่มเติมอีกด้วย
เสียงตีนมันพึบพับเลยวะ เชี่ยกระสุนหมด ฉี เฮ้ยมันจะมืดไปไหนวะเนี่ย ชิบหายละ มันมืดไปวะเนี่ย แล้วกูไม่ได้เอาไฟฉายมา
สะเก็ดไฟดูดีเลยทีเดียวครับ ตอนนี้มันจะมืดแบบจริงจังแล้วนะ แต่พอคำคำทางได้อยู่
เชี่ยกูมองไม่เห็น
ไม่ไหวแล้ว รีบทำภารกิจด่วนๆเลยครับ วิ่งเข้าโกดังวางบั๊กไอตอนวางเนี่ยก็เปิดแท็บเล็ตดูไม่พักเลยครับ กว่าจะวางบั๊กเสร็จเนี่ย แต่เมื่อวางเสร็จแล้วก็เดินออกครับ โดยจุดที่ผมออกเนี่ย มันจะไม่เปิดให้ออกนะ จะต้องรอเวลาสักพักหนึ่งให้มันถึงเวลาที่มันกำหนด ผมถึงจะสามารถออกได้ กลับเข้า Cry House กันอีกรอบทำแบบเดิมเลย แต่รอบนี้อยากไปใช้ปืนอวยละอย่าง เอ เค อย่างเงี้ย แล้วผมก็ทำการแต่งปืนโดยซื้อของจากคอมพิวเตอร์นั่นแหละ ซื้อ dot ใหม่รางใหม่ grip ใหม่ และที่ขาดไม่ได้เลย และจะไม่ลืมเด็ดขาดนั่นก็คือไฟฉาย ซื้อเสร็จของมันก็ได้อยู่ในคลังรวมครับ ก็ทำการประกอบ เอ เค ออกมา ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้
โอเคติดเลเซอร์ เป็นไง โอ้โห อย่างเท่ กระสุน infinity ว่ะ
ปืนสวยจริงๆและนิ่งมากๆนี่ของแต่งสามารถซื้อได้แค่ tier หนึ่งนะนี่ถ้า tier สูงๆเนี่ยไม่อยากจะนึกครับว่าปืนมันจะนิ่งขนาดไหนเอาละรับภารกิจกัน
เดี๋ยว เรือลงมามันสี่ทุ่มไม่ใช่เหรอวะแต่เรากูมีไฟฉายกูไม่กลัว
โอ้โหไม่ทันได้ดูเวลาว่ะลงมานี่มืดสนิทเลยแต่มีไฟฉายไงไม่กังวลอะไรเท่าไหร่ภารกิจของผมใน raid นี้ครับก็คือวางบั๊กอีกแล้ว
โอ้โหไม่ให้เดินตรงนี้อีก แย่ ไม่ให้ล้อตรงน้ำแต่ติดตรงนี้ โอ้ my god โอเคกด reset character ได้ หัว อุ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ย
เดินยังไม่ทันไรเลยยิงกันอีกแล้ว
วู้ฮู้ เชี่ยแล้วในป่าสู้มันยังไงวะ สองตัว
map ตอนกลางคืนเนี่ยบรรยากาศมันก็ดูเข้ากับตัวเกมมากๆเลยนะขนาดกลางคืนยังดูดีอะและตรงด่านแถวนี้ก็ออกแบบมาไม่กวงด้วยนะดูดีเลยทีเดียวครับอ้าวไปกันต่อ
โอ้ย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  มีสองตัวกูเห็นนะ เชี่ยมากองทัพปะเนี่ยไฟฉายก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นน่ะ ว้าว กูเห็นนะมีสองตัว กูเห็นนะ เนี่ยประมาทแล้วประมาทแล้ว โอเคมีอีกตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ อุ้ย
เคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วก็ลองเดินฟาร์มดูครับราคาข้าวของในตอนนี้เหมือนผู้พัฒนายังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะเพราะว่าบางชิ้นผมลองเอาไปขายดูอะชิ้นอย่างชิ้นใหญ่ๆเลยนะราคาแค่สี่สิบอย่างเงี้ยแต่พวกเกียร์กับปืนราคาดีอยู่เขาน่าจะยังไม่ได้อัปเดตในเรื่องของราคาครับเดี๋ยวต้องไปดู roadmap ของผู้พัฒนาอีกทีว่าในปีนี้เขาจะมีอัปเดตอะไรบ้างและใน raid นี้ก็ไม่มีอะไรผมวาง bug เสร็จวิ่งออกเลย
เกมมันน่าจะมีเท่านี้แหละ อืม เกมมันคงมีเท่านี้แหละมั้ง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรมากกว่านี้ map ก็มี map เดียว เนี่ย install bug เนี่ยวาง mark
เอาละครับ สุดท้ายละ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นของผมคนเดียว และความคิดของผมไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องถูกต้อง แค่มุมมองของผมในฐานะคนที่กดเกมนี้มาเล่น โดยเกม Incursion Red River เนี่ยมันยังมีหลายเรื่องที่ต้องอัปเดตครับ จุดแรกที่ผมมองว่ามันสำคัญกับตัวเกมนี้เลย นั่นก็คือบอทครับ มันน่าจะเป็นจุดที่ชูโรงของเกมนี้ครับ จริงๆบอทเนี่ยมันก็ยิงเอาเรื่องอยู่ แต่ยังไม่พอ เพราะเกมมันเน้นทาง PVE ใช่ปะแล้วผมก็ปรับระดับยากสุดด้วยนะ ถ้าทางในการลง raid เนี่ยควรจะกดดันผู้เล่นให้ได้มากกว่านี้ ไม่ต้องฉลาดมากก็ได้ ขอแค่ปกติก็พอ ได้ยินเสียงเท้าผู้เล่นหรือเสียงกระสุนหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ อยากให้มันกระตือรือร้นที่จะยิงกับผู้เล่นสักหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ มีการเดินดันหาผู้เล่นหรือจะเล่นโอบเล่นอ้อมอะไรก็ว่าไป แล้วก็เรื่องจำนวนครับที่อยากให้เยอะกว่านี้ในทุกๆโซนของตัว map เลย มีบอสด้วยจะโอเคมากๆ มีตัวซุ่มยิงจากบนหอคอยต่างๆ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้ปรับกลยุทธ์ในการบุกเข้าไปทำภารกิจครับ แต่ผมก็เห็นแล้วแหละว่าแบบหอเนี่ยมันสามารถเดินขึ้นไปได้ น่าจะมีอัปเดตในอนาคตครับ ส่วนเรื่องราคาของต่างๆ อันนี้ก็เขาปรับอยู่แล้วแหละ ก็รออัปเดต patch กันต่อไป โดยรวมของตัวเกมนี้นะครับ ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรที่ทำให้ติดพันกับผู้เล่นมากมายนักครับ แต่ว่าองค์ประกอบทั้งหมดเท่าที่มีในตอนนี้ก็ถือว่าทรงดีมากๆครับ ตัวที่ผมชอบมากๆเลยก็คือบรรยากาศของตัวเกม และส่วนของบรรยากาศนี่ออกแบบมาไม่กวงเลย วางดงวางด่าน วางตรงวางตึก วางอาคารดูใส่ใจเลยทีเดียวครับ และกราฟิกก็สวยเอาเรื่องอยู่แอนิเมชันต่างๆ ก็ดูดีมีน้ำหนักสมจริง และถ้าได้ดู gameplay จากเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอของเราเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรมากวนเลย clean clean สะอาดตามากๆ อีกเรื่องเลยที่ดีก็คือแท็บเล็ตมีมาให้ด้วย เพื่อดู map และก็จุดปัจจุบันของเรา อันนี้ผมก็มองว่าดี โดยที่ในการเราเรียกใช้ map เนี่ยมันไม่ได้แบบเด้งขึ้นมา แต่มันเป็นตัวละครของเราเนี่ยหยิบแท็บเล็ตขึ้นมาดู อันนี้ก็ดี ส่วนในเรื่องของราคาเกม ผมอยากจะชวนคุยนิดนึง ราคาเกมค่อนข้างถูกครับ สามร้อยห้าสิบ บาท ใครที่อยากสนับสนุนผู้พัฒนาก็จัดเลยครับ แต่มันก็จะมีแบบ ในหัวผมแวบหนึ่งอ่ะ อันนี้ถ้าเรามองในส่วนของการจ่ายเงินออกไปเพื่อให้คุ้มกับค่าเงินนะ ผมมองว่ามันมีอีกเกมหนึ่งแต่ราคาของมันอ่ะจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ บาทครับ นั่นก็คือ Gray Zone Warfare เป็นแบบ Open World ด้วย สามารถโซโล่ได้ PVE ได้ เล่นกับเพื่อนได้ map ขนาดใหญ่ มีหลายพื้นที่กันเลย อยู่ดีๆกูแทรก Gray Zone มานี่กูจะโดนด่าไหมวะ แต่ด้วยความที่มันจะต้องเสียเงินกันทั้งคู่อะครับ ผมเลยอยากห้อยหัวข้อนี้ไว้สักหน่อยแล้วกัน เผื่อให้ใครก็ตามครับที่สนใจเกมนี้ได้พิจารณาเพิ่มเติมแล้วกัน เพราะยังไงมันก็ต้องเสียเงินกันทั้งคู่ใช่ไหมล่ะ และสองเกมนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาทั้งคู่ด้วยเช่นเดียวกันครับ